สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมิถุนายน 2565 ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอภูพาน วันที่ 3 มิถุนายน 2565 นายอเสก อุปพงศ์ผู้อำนวยการกศน.อำเภอภูพาน พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอภูพาน ร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่ม และพิธีถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ณ ที่ว่าการอำเภอภูพาน วันที่ 6 มิถุนายน 2565 กศน.อำเภอภูพาน ดำเนินการประชุมการชี้แจงแนวทางการเตรียมความพร้อม การประเมินสถานศึกษาพอเพียง เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ปีการศึกษา 2564 โดยมีนายอเสก อุปพงศ์ผู้อำนวยการกศน.อำเภอภูพาน เป็นประธาน ณ กศน.อำเภอภูพาน วันที่ 9 มิถุนายน 2565 นายอเสก อุปพงศ์ผู้อำนวยการกศน.อำเภอภูพาน พร้อมด้วยบุคลากรและอาสาสมัคร กศน.อำเภอภูพาน ร่วมโครงการอบรมอาสาสมัครกศน.สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ประจำปีงบประมาณ 2565 ณ โรงแรม PC แกรนด์พาเลซ จังหวัดสกลนคร วันที่ 10 มิถุนายน 2565 นายอเสก อุปพงศ์ผู้อำนวยการกศน.อำเภอภูพาน ร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการสร้างการรับรู้กิจการนำหลักสูตร รายวิชาเพิ่มเติม การป้องกันการทุจริต ชุดหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา สู่การปฏิบัติ สังกัดสำนักงานศึกษาธิการภาค 11 ณ ห้องหนองหานหลวง โรงแรมอิมพีเรียล จังหวัดสกลนคร วันที่ 20 มิถุนายน 2565 กศน.อำเภอภูพาน จัดพิธีเคารพธงชาติไทย สวดมนต์ไหว้พระ และกล่าวอุดมการณ์รักชาติ เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ณ กศน.อำเภอภูพาน วันที่ 23 มิถุนายน 2565 นายอเสก อุปพงศ์ผู้อำนวยการกศน.อำเภอภูพาน นิเทศติดตามการดำเนินงาน กิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง กิจกรรมการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การอบรมการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ตามศาสตร์พระราชา ณ กศน.ตำบลโคกภู และกศน.ตำบลหลุบเลา วันที่ 24 มิถุนายน 2565 นายอเสก อุปพงศ์ผู้อำนวยการกศน.อำเภอภูพาน ปฏิบัติหน้าที่วิทยากรโครงการอบรมให้ความรู้การป้องกันภัยจากสื่อออนไลน์ ให้กับศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุ โรงเรียนผู้สูงอายุรู้เท่าทันสื่อ ณ หอประชุมเทศบาลตำบลโคกภู จังหวัดสกลนคร วันที่ 28 มิถุนายน 2565 นายอเสก อุปพงศ์ผู้อำนวยการกศน.อำเภอภูพาน พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอภูพาน ร่วมเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์ เพื่อสร้างการรับรู้เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประจำปี 2565 ณ บ้านคำเพิ่ม ตำบลโคกภู อำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร